สวัสดีครับพบกับผม tkj 19 นะครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเกม KartRider Rush Plus กันอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำภารกิจบัตรผ่านกันอีกเช่นเคยนะครับ โดยภารกิจในวันนี้จะเป็นภารกิจที่มีชื่อว่าใช้นักแข่ง DAO ลงฝึกในสนามฝึกนะครับ เดี๋ยวเราไปสร้างห้องกันนะครับ แผนที่ที่เราจะใช้ในภารกิจนี้เป็นแผนที่ที่มีชื่อว่า Training Center นะครับ โอเคครับ เราก็ทำการสร้างบอร์ดมานะครับ เล่นกับเรา โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ภารกิจนี้ก็ไม่ยากนะครับ คือเราใช้เจ้าตัวดาวเนี่ย มาลงเล่นในสนามนี้ วิ่งครบสองรอบครับ ตามรอบของแผนที่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันแบบไวๆเลยดีกว่าครับ ก็เป็นอันเสร็จไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารับรางวัลจากภารกิจกันนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยครับผม โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ